สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเหรียญนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผม ปีพศสองห้าสองหกนะครับ รุ่นเสาห้านะครับ ใต้ร่มเย็นนะครับผม นี่นะครับก็เป็นพิธีเสาห้านะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับผม มีชื่อรุ่นว่ารุ่นใต้ร่มเย็น องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผิวสวยมากๆนะครับ ผิวม่วงผิวเดิมๆเลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับผมเห็น คนทำผิวพระรุ่นนี้กันเยอะมากนะครับ ทำจนแบบลุ้งจนแบบ ต้องขออนุญาตพูดว่าน่าเกลียดนะครับ มันลุ้งจนจนเวอร์เกินนะครับบางที เพราะว่าบล็อกวัดเนี่ยโดยปกติแล้วผิว ไม่ได้ลุ้งแบบบล็อกกระสาบนะครับถ้าคนเล่นมานานเห็นพระเยอะเนี่ยจะรู้นะครับ บล็อกวัดเนี่ยจะลมคนละแบบกับ บล็อกกระสาบนะครับ อันนี้เขาเรียกบล็อกวัดนะครับออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับ มีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับที่สมาคมรองรับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นแล้วก็ เป็นนะครับพระ ที่หลายๆท่านนะครับชอบเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยประสบการณ์เยอะนะครับ ที่แบบโด่งดังที่สุดนะครับสำหรับประสบการณ์ของ รุ่นใต้ร่มเย็นนี้นะครับคือนะครับ เอ่อทหารบกนะครับนั่งเฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วนะครับเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นเนี่ยเกิดขัดข้องนะครับแล้วก็ประสบอุบัติเหตุตก ก็มีทหารนะครับที่รอดนะครับก็แขวนพระรุ่นนี้นะครับผม จึงทำให้ตอนนั้นเนี่ยรุ่นนี้ดังมากนะครับ สำหรับรุ่นใต้ร่มเย็น นี่เป็นบล็อกวัดนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับนั่งสมาธิเต็มองค์อยู่บนฐานบัวนะครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้เนี่ยองค์นี้ผิวม่วงสวยมากนะครับ ห่วงเดิมพร้อม นะครับด้านบนเป็นยัน ลายกระหนก สวยๆนะครับ ผิวสวยมากผิวเดิมนะครับ องค์นี้ผมรับประกันว่าพระแท้สวยผิวเดิมนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นรูปของอาจารย์ทิมนะครับ พระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมใต้ร่มเย็นแล้วก็มียันนะครับเสาห้าสองห้าสองหก นี่พระผิวเดิมๆสวยนะครับแห้งกิ๊ก <coughs> ม่วงๆนะครับ ท่านใด <coughs> หาอยู่นะครับต้องจัดนะครับ นี่หนังสือต้องคมๆนะครับพระครูวิสัยโสพล วงเล็บทิมนะครับ เส้นสายต่างๆนะครับเนี่ยหนังสือเป็นแท่งๆ ใต้ร่มเย็นนะครับ ยัน เสาห้า สองห้าสองหก คมปิดเลยนะครับ จันทิมผิวสวยไหมครับเนี่ย ปั๊มเนี่ยขยื่นตรงหัวเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีเส้นแตกๆเป็นขนแมววิ่งออกนะครับ พิธีใหญ่นะครับพิธีดีเลิกดีนะครับเสาห้า วันแข็งดวงแข็งนะครับเลิกเสาห้า ฟึบนั่นนี่นะครับ วัด ช้างให้ ฐานบัวนะครับ หลวงพ่อ ทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืด วัดช้างให้แล้วก็มีลายกระหนกล้อมรอบนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับสวยเดิมตรงนี้ นะครับพร้อมเลี่ยมสวยๆกันน้ำนะครับแบบนี้น่าแขวนมากนะครับเบาๆนะครับ เลี่ยมพลาสติก เป็นพระอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สุดยอดประสบการณ์นะครับผม ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจครับใต้ร่มเย็นองค์นี้พร้อมเลี่ยมนะครับสวยๆม่วงๆองค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่นะครับ หกพัน บาทนะครับผม สนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นะครับรับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผม นี่นะครับ ใต้ร่มเย็นนะครับ หกพัน บาทนะครับ ก็มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปติดตามรับชมกันได้นะครับองค์นี้ก็เป็นพระราหูนะครับหลวงพ่อมนิตวัดศรีสะทองนะครับจานสุริยประภานะครับจานกลางวันนะครับขึ้นด้วยกุศเสโตนะครับ พร้อมเลี่ยมเงินหลวงพ่อมานิตก็เป็นพระราหูยุคที่สามของทางวัดช้างห้าเอ่อ วัดศรีสะทองนะครับองค์นี้ก็ นะครับผมเปิดราคาไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สินช่างพลแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีนะครับที่เข้ามาก็มีหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดรุ่นเททองนะครับองค์นี้ผมเปิดราคาไว้ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผิวไฟส้มๆเป็นพระที่สวยมากๆอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้ แปดพันห้าร้อย บาท นี่นะครับปีหนึ่งเจ็ด ผิวส้มปี๊ดเลยนะครับ แล้วก็มีองค์หนึ่งนะครับปีสองหกหลวงปู่เพิ่มอันนี้เป็นเนื้อสุดยอดนะครับเนื้อผงยาจินดามณีนะครับปีพศสองห้าสองหกนะครับอายุครบรอบนะครับเก้าสิบแปดปีหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วเป็นสมเด็จนะครับพิมพ์แหวกม่านนะครับผม เนื้อผงยาจินดามณี องค์นี้ แปดพัน บาทนะครับพระสวยมาก คมชัดมากนะครับ แปดพัน บาท เดี๋ยวไปเก็บแล้วนะครับองค์นี้เดี๋ยวถ้ายังอยู่เดี๋ยวจะไปเลี่ยมทองเล็กๆมาให้ดูนะครับ น่าใช้มาก มินิมินินะครับ ก็อันนี้ได้เตารีดโคโคพิมพ์กลางมาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้ก็ผิวสวยเลยนะครับเป็นเนื้อนวะ ครับโลหะ แก่องค์นี้แก่แบบ เนื้อหาแบบแก่ทองคำแก่เงินเนื้อหนักแน่นดีนะครับเดี๋ยวแกะให้ดู ของผมนี้ก็จะโคโคเยอะนะครับในช่องโคโค สร้างโรงพยาบาลโคโคนี้ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าพระเนื้อหาดีพิธีใหญ่นะครับแล้วก็ เจตนาการสร้างดีนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับอย่างสูงนะครับสร้างโรงพยาบาลโคโคนี้เป็นพิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลาง ก็มีพระในช่องเยอะนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับก็เชิญติดตามรับชมนะครับแล้วก็อันนี้เอาเลี่ยมมาให้ดูนะครับ อันนี้ผมไปเลี่ยมมานะครับ สิบองค์นะครับเป็นเม็ดแตงนะครับอาจารย์นองวัดไซขาวปีพศสองห้าสี่สอง บล็อกคอแอลนิยมนะครับอันนี้ก็ องค์นี้มีผู้ปิดไปแล้วนะครับผมเพิ่งทำลงไปองค์เดียวนะครับ เลี่ยมเนี่ยผมเอ่อเปิดเนี่ยคอแอลเนี่ยองค์ละ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ องค์ที่ลงไป เมื่อกี้ที่ใส่ราคาไปเนี่ยมีผู้จองเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเม็ดแตงหลวงพ่ออาจารย์นองวัดไซขาวปีพศสองห้าสี่สองนะครับ บล็อกคอแอลนะครับ นิยมสุดนะครับผม อัลปาก้าชุบนิกเกิล ผมเปิดไว้องค์ละ สามพันเจ็ดร้อย นะครับเป็นเม็ดแตงรุ่นแรก แล้วก็รุ่นเดียวของท่านอาจารย์นองนะครับเผื่อพี่ท่านใดเข้ามาดูเข้ามาเห็นนะครับก็อันนี้ก็นะครับจะได้รู้ว่ามีอยู่นะครับ ยังเดี๋ยวค่อยๆทำคลิปลงไปนะครับเพราะว่าลงไปองค์หนึ่งแล้วแล้วก็มีผู้ปิดเรียบร้อย อันนี้ก็ลงเผื่อๆไว้เผื่อเพื่อนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดไม่เห็นนะครับก็จะแบบ เฮ้ยเอาเพิ่มนะครับอะไรอย่างนี้ก็จัดไปนะครับเป็นเม็ดแตงที่น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับองค์ละ สามพันเจ็ดร้อย นะครับเลี่ยมแล้วยังไม่เลี่ยม สามพันห้าร้อย นะครับคอ แอล นิยมหมดทุกองค์นะครับผม สำหรับองค์นี้ก็ หกพัน บาทนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ